โอเคค่ะ มาต่อจาก EP เมื่อกี้เลยนะ ตอนนี้คือเราต้มอยู่นะคะ ชึบ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ น้ำมัน <coughs> นี่ค่ะ เราต้มมาไว้สักพักหนึ่งอู้ได้แล้วได้แล้วนั่นนึงค่ะจาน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  อุ้ย ทุกคนนี่นะคะ เราเอามารวมกันนั่นเอง อุ้ยเช้านี้เราได้กินชูชิอ่ะ อันนี้กินชูชิลองท้องไปก่อนนะคะ หนูยังไม่ตื่นกันทั้งทีลูกนี่แหละ <coughs> ล้างจานก่อนนะ โอ๊ย ไม่ต้องล้างเลยล้างมือนี่แหละ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอ <coughs> กินกาแฟสักแก้วหนึ่ง <coughs> ชื่นใจ เฮ้ยชื่นใจสักที โอเคทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เรา อุ้ย อันนี้เดินไปทั่วบ้าน เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดต่ออีกทีนะคะ <coughs> ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเราเลยนะ เราตัดต่อได้ เปิดตัวนี้ด้วย เปิดอันนี้อันเดียว สว่าง เราต่อ EP หน้า